หนึ่งนะครับ
คือมีคนมาขอถ่ายรูปพิธีกร ดีใจนะคะไปงานไหนไม่เคยมี
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับครับจากกลุ่มช่องไม่ใช่ช่องแคบแล้ว
ค่ะพร้อมแล้ว
หรือตัวเองกลุ่มนั้นพบพระมาเล่นรวมไทยครับเชิญครับ
พบพระวาเล่ รวมไทยค่ะ วางนี้ค่ะ
น้ำหนักแดนเซอร์เยอะครับเวทีอ่อนเลย
บินมาแล้วค่ะบินมาแล้วนะคะปีกนกปีกไก่สีเขียวสีม่วงสีแดงสีเหลืองมาพร้อม
เมืองสน2 ใบ ศิวิไลน้ำตก พืชผลดกการเกษตร งามเนตรบ่อน้ำร้อน น่าพักผ่อนอากาศดี
มาแล้ว
มากมีชาวเขา
เหมือนคลิปบวก10เลยนะเนี่ย Thailand Got Talent
นั่นแหละ
มีขนจักรแลด้วย
Amazing ของจริงนะคะงานนี้
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยแล้ว น่ารักอ่ะ รักคุณยิ่งกว่าใครนะครับรวมไทยพัฒนาสี่ภูมิใจนำเสนอเลย เฮ้ย รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบรองดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกรอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ เสียงหายขอเสียงหน่อยแล้ว
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
โอ้โหช่วยถือไหมคะ
ตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เดี๋ยวเราวงด้วยกันนะครับช่วงนี้ให้
ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้ว
รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณว่าไงฮะรักคุณจะยิ่งกว่าใครฮะ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับ thank you so much ขอบคุณมากๆเลย
โอ้ โห
โอ้โห
ครับ
พี่ก๊อตมาเองพี่ก๊อตมาเอง
พี่ก็ซิล่าฮะ
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน
ค่ะ ก๊อตซิล่า
แบงค์พัน
ของแท้ก็มีเว้ย
แบงค์พัน
อ้าวที่ทั้งพวงนั้นไม่ใช่ของแท้เหรอคะ
ของแท้ครับของแท้
ของแท้เลยนะคะ
เป็นที่รู้กันครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ